วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้หม่อมหลวงสราลี กิติยากร เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการมอบรางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมแอมบาสเดอร์ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสาม ภายใต้โครงการเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ที่ดูแลช่วยเหลือผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก อีกทั้งส่งเสริมเจตคติเชิงบวกในการอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร เห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยปีนี้คณะกรรมการได้มีมติมอบรางวัลประชาบดีแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นจำนวน สามสิบหก คน แบ่งเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ ประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ คือบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในทุกๆด้าน ประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ คือหน่วยงานที่ประสานเครือข่ายอย่างบูรณาการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน ส่วนประเภทสื่อสร้างสรรค์ คือองค์กรสื่อมวลชนที่นำเสนอและหาแนวทางช่วยเหลือผู้ทุกข์และสุดท้ายเป็นประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิต คือบุคคลที่พัฒนาตนเองจนมีความสามารถด้านอาชีพที่หลากหลาย และอุทิศตนเพื่อส่วนรวม นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดแสดงนิทรรศการความเป็นมาและบทบาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อีกทั้งความเป็นมาของรางวัลประชาบดี ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี มีบุคคลดีเด่นประเภทต่างๆได้รับรางวัลไปแล้วจำนวน แปดร้อยสามสิบแปด คนรวมถึงยังได้จัดนิทรรศการผลงานและเชิดชูเกียรติแก่ผู้ได้รับรางวัลทั้ง สามสิบหก คน อันจะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ ได้ทำความดีและมีจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เดือดร้อนต่อไป